อ่าสวัสดีครับผมอยู่ผม joker515 ครับ ยังไง เจอทีเดียว โอเคผมก็อยู่กับปาร์ตี้กบฮะกบสี่ตัวฮะไอเป็กตัวหนึ่งเพราะว่าเขาไม่มีนั่นเอง โอเคไม่เป็นไรฮะสี่ตัวถือว่าตอบโจทย์สำหรับเราแล้ว <laughs> ที่จะมาเกียร์ในวันนี้ฮะเป็นไงลงลิ้นไว้จึกเรียบร้อย โอเคฮะผมก็เล่นตัวใดตัวหนึ่งในนี้แหละแต่ผมให้ดูคนนี้ฮะเพราะว่าแม่งโหดสุด <laughs> คืออย่าไปดูผมเลยไก่กาปลากระป๋อง โอเคยังไงเฮกไปฮะจะเป็นตันสวน ได้ไม่ได้ไม่น่าได้น่าจะหลุดแล้วไปดูที่ข้างหลัง คือก็ให้ดูไปทั่วๆทุกแมปแล้วฮะดูตรงที่มีการปะทะแหละ เออไอ้ทีเดียว ทีเดียว โอ้ยเย้ยเอาอะ ก็ เอฟเฟกต์ตัวนั้นอาจจะเป็นการดีก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่มี damage ครับคือแม่งหยุดได้นานจริงแต่ไม่มีตัวทำ damage โอเค skill อ่าก็คงรู้กันดีฮะ skill สอง ก็เสกฮะสองจุด เจ็ดสิบห้า สองจุดเจ็ดห้าวิครับ อ่าฮะยังไงยังไงพีเดพีเดก็ตายอ่ะผมได้ kill โอ้โห แม่งมีอาร์ทิลี่ดีน่ากลัวเราไม่มีตัวล้วงอ่ะ คือแม่งยิงฟรีเราทำอะไรไม่ได้เลย อ่าเอเปเข้าเลยยังไง อ่านี่ตัวผมเองฮะ ไอ้เหี้ยเกาไอ้สัส อ่ะแต่ก็ ถ้าอออออปักป้อมนี้น่าจะสบายฮะ คือไอ้กบเนี่ย อ่าผมเห็นทัวร์นาเมนต์เป็นฮีโร่ที่นิยมตัวหนึ่งฮะไม่ว่าแบบคือหลุดแบนมาในทีมไหนแบบรีบแย่งกันมาเล่นเลย นะเพราะว่ามันหยุดได้เยอะครับแล้ว ulti มันก็ได้ป้อมด้วย อ่ามันก็คล้ายๆวิสเลแต่ว่าหยุดได้นานกว่าครับ แต่ skill สามมันคือเวลาจับอ่ะมันจะแบบมันจะมันเราจะขยับไม่ได้ไงคือลงลิ้นไง เออแต่ถ้าเป็นวิสเลมันตันมันเฮกคือตัวมันก็ขยับได้ทุกตัว อ่ะแต่ส่วน ulti ก็วิสเลก็จะทำ ulti ทำ damage ตัวเดียว แต่กบนี่ก็จะปักเสาทำเรื่อยๆไงทำกับใครก็ได้อะไรเงี้ยทำ damage ได้เยอะกว่านะถ้าถ้าไอ้งูเนี่ยปักแล้วได้ตี นะ ก็ไม่รู้สิ <laughs> สมัย DotA มันมันเป็นตัวอะไรนะคือผม เล่น DotA ครั้งแรกอะ
Our building is pulling aggro, man.
หัดเล่นประมาณตอน
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
อ่ามมหนึ่ง DotA DotA หนึ่งมหนึ่งนี่มีนะ ผมอายุมหนึ่งอายุสิบสามอะตอนนี้ยี่สิบ สามอะสิบปีที่แล้วอะ
Our building is pulling aggro, man.
<laughs> คือผมเห็นมันตัวแรกในเกม DotA นะไอไอฮีโร่ตัวเนี้ยไอกบอะ
Dude, the Legion Freddy's destroyed Hellborn Tower.
อ่าแลกปอมกันไป โอเคฮะในร่างยังไง อ่ะก็ ช่างมันนะอย่าอย่าหลุดนอกเรื่อง
Our building is pulling aggro, man.
อ่านี่ลงลิ้นไปยังไง <laughs> ไม่มี คือมึงหยุดไปมึงดูดิ damage ไม่มีโจเจ๊โจเจ๊เอาได้ฮะ คือจังหวะลุมสองหนึ่งนี่ไม่ได้ก็เฮียแล้วดูดิ สามจุดห้านี่ก็แหละ ถ้าอัพเต็มก็อ่าเดี๋ยวผม อ่าเปิด skill ให้ดูไม่ได้ครับ ก็คงต้องรอเวลสิบหกน่าจะลงลิ้นน่าจะสี่ สี่กว่าวิมั้งไอเฮกเนี่ย สามจุดห้า รวมกันแม่งเกือบเกือบ อาจจะแปดวิฮะ อ่ะ อ่าตอนนี้เป็นกบ carry ฮะออกเป็นมือสายฟ้าครับ ที่เหลือก็ กบธรรมดากบ support ออก blink ออกกระทาฟ้าออกอะไรก็ออกกันไป อ่าสกอร์มาสิบสามต่อสิบสองฮะสกอร์นำมาตัวหนึ่ง สเกลเดียวโอเค อ่าตอนนี้มาดูมาคิวห้าตายหนึ่งครับ อ่ะต้นเกมอาจจะได้ฮะแต่ late game <laughs> late game คงเฮี้ยแน่ฮะแม่งไม่มี damage อ่าแต่ damage งูก็ตีเจ็บอยู่นะ อ่า skill หนึ่งก็ช็อตสามร้อยนะก็จัดว่าเจ็บอะ จึ๊กคนละทีนี่พันห้าไอพันสี่สามสิบสองเลยนะ อันนี้ปักงูเลยอ่ะผมก็ปักเองนะผมก็เล่นเป็นไอ้กบตัวนี้ออกเขียวมาก่อนเลยฮะกันพีเดสเกลฮะสเกลมาปักวอร์ดนะไปหนึ่งที แล้วไงแล้วไงใครแค่เนี่ยผมก็ปักวอร์ดไว้ฮะกันสเกล โอ้โหเป๊ปมาล่อผมเลยฮะเปิดใบฮะมี double เป๊ปยังไงเจอลงลิ้นไหมฮะเรียบร้อยฮะหายยังไว หายยังไวอะเดลี่เข้าหลังยังไง เนี่ยเอเบกเข้าฮะเจอใส่กบไปหนึ่งทีแล้วตามด้วยช็อตนะเรียบร้อยโอ้ยตัวนี้เก็บไปเจ็ดแล้วเว้ย พีเดพีเดก็ตายโอ้โหเก็บไปแปด อ่าบอกเลยว่าถ้าพีมีเอ้ยพีเดหมดตัวดำนี่ก็ไร้ค่าครับ อย่างนี้ทราบมามันไม่ได้เป็นฮีโร่ที่ถึกแต่มันถึกเพราะว่ามันดูดเลือดแรง แต่มันไม่ได้ตีมันเดียวเลือดตรงไหนไม่ดูดปักสองงูอะ <laughs> เกาเกายังไงเกายังไง จึกเรียบร้อย โอ้โหเหี้ยแม่งได้ว่ะจังหวะมันได้เก็บไปสี่ฮะตัวนี้ ก็เป็นลูกแคนผมเอง อ่าผมก็อยู่นี่นะ เพื่อนตายไปแล้วรอเลยฮะกลับดีกว่า โอเคก็สิบหนึ่งสกอร์นำอยู่สี่ตัวฮะป้อมก็นำอยู่ ป้อมนำไหมอะ นำอยู่อันเดียวเอง เกมนี้ อ่าอาร์เทลี่น่ากลัวไม่ไม่ไม่มีตัวล้วงอะ น่ากลัวอาร์เทลี่ตัวเดียวพีเดไม่กลัวหรอกพีเดมีเขียว แล้วก็รอตัวดำหมดน่าจะน่าจะจบ อ่ะ แล้วก็มีเปกมาตัวหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ามานี่ฮะไอ Pollywog ซายเคลลี่ ก็รีบออกรีบดันรีบจบดีกว่าครับปล่อยเลสสีจะสีจะแย่นะ ไอ้คือ ulti มันเป็นมันเป็นกายภาพอะอ๋อ ulti กายภาพ กดเขียวก็รอดนะ แต่ว่าฝั่งมันฝั่งมันกดเขียวก็เป็นธรรมพาดอะ ก็คือมันก็ตีไม่ได้ด้วยอย่างสกาวีเดย์กดเขียวไปทำเฮียอะไรได้ <laughs> เอาแต่อาร์ซิลี่ยังยิงได้อยู่นี่วะ โอเคผม ยังไง อ่ะก็ มาแล้วหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานก็ว่างเล่นสักหน่อยครับสำหรับฮีโร่ซ้ำ อ่าส่วนฮีโร่ที่ request มาก็พยายามเล่นอยู่ครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหโซโล่ได้เลยเนี่ย โอ้โหผมอุตส่าห์จะมาช่วยแต่แม่งตัวแม่งเองโซโล่ได้ครับ ปักงูแล้วไม่มี creep นี่ตายฮะบอกเลยว่ามีเหลือง ไอ้ต้นหนึ่งตีตีกี่ damage วะ อ่ะต้นหนึ่งเจ็ดสิบหน่วยอ่ะนี่มันกี่ต้นเนี่ย หก แปด แปดเจ็ดเท่าไหร่วะ นั่นแหละ แปดเจ็ดแปด เฮ้ยมายังไงยังไง หลงลิงมาเรียบร้อยตายไงเบรกได้คิวโอ้โหปังงูสองจุดนะเก็บไปได้สอง ก็คือเอาเอาแปดสิบคูณเจ็ดครับแล้วก็ ต่อหนึ่งครั้งอ่ะ คือแม่งหยุดได้ อ่ะมันหยุดได้สามอันนี้มันหยุดได้สามสิบวิอ่ะแม่งหยุดได้แปดแปดวิเนี่ยก็โดนตีแปดทีก็ตีเป็นพันนะ เนี่ย อ่ะ ไอ้ที่จังหวะแม่งได้วะ ไอ้เหี้ยคิวคนเดียวเลย อ่าเฮ้ยเอเปกล่อคือผมตายเอเปกมาตรงไหนวะ เออเมื่อกี้งงอยู่ไงคิดกลับบ้านแล้วก็มาดูตรงนี้เลยไง ตายเฉย ยังมีอาเทลลี่ยังไงโอ้โหมันขึ้นไปเฮกข้างบนเลยฮะเพื่อนเข้าไม่ทันโอ้โหเอเปกก็มาพีเดก็มาจะตกไปก็ตายนะครับเหลือกบอยู่สามตัวโอ้โหตายอะตายหมดอ้าวตายแล้ว ตายไหมตายไหมวอล์กหนีอะตายครับ
เด็กๆไปน้อง
เอาแล้วครับตายสี่ ชิบหายแล้วจะมีพงมีพริกมีเผ็ดไหมตอนนี้ โอ้ยเทลลี่ออกบิงไอ้สัส เทลลี่ออกบิงว่ะ เออเอาเรื่อง คือมันก็บางกันทุกตัวนะ damage แล้วไม่ต้องใช้อะไรเยอะ ขอแค่ได้ยิงก็พอ เอาตายครับอ่าตายได้ไงวะเนี่ยลืมให้ดู
Oh, that was gnarly.
อ่านี่ฮะ มันก็เล่นเป็นกบโง่ตัวนี้ ผมว่า อ่าฮีโร่สาย INT มันจะหนากว่าสาย agi นิดนึงนะ แบบแบบสมมติเหมือนเหมือนกบกับสเกลอ่ะด้วยการออกของอ่ะอย่างกบมันต้องออกกระทาฟ้าออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ได้เลือดได้เลือดมาด้วยอย่างฮีโร่ agi อย่างสเกลมัน มันก็
ระวัง
ออกของตีมันก็ไม่ได้ออกของที่มีเลือดเพิ่มขึ้นมา มันก็เลยอาจจะดูหนากว่าหน่อยนึงแต่ถ้าเลือดต้นเกมเนี่ยพอกันเลย สาย INT ไง agi เนี่ย มาทางไงเก้าอ่าตอนนี้กำลังเดินนะ นี่ก็ carry จ๋าเลยครับ โอ้โหฟาร์มไว้อยู่เนี่ย เอ้ยมีมือสายฟ้านี่ฟาร์มแป๊บเดียวเลยเนี่ย เดินล่างยังไงเอเปกเอเปกเอเปกครับตายไปแล้วครับ เก๋าเก๋าโดนนะนี่ผมแอบส้มอยู่ปากหวาดฟ้าด้วยนะเห็นนี่ไงบิงปึ๊บเสกเอาเหี้ยเสกทับกัน โอ้เป๊ปมายกเอาลงลิ้นเป๊ปเอามึงลงลิ้นเป๊ปเหมือนกูอีก ไอ้เหี้ยเอาตัวนี้มาซ้อน เพื่อแม่งต้องนัดกันให้ดีโอ้ตัวนี้เก็บไปสองครับไอ้เหี้ยจังหวะแม่งได้ปะ จังหวะแม่งได้คิวพอดี คือมันเสกทับกันแล้วเมื่อกี้สองตัวสบายเลยเสกทับกันแล้วไปลงลิ้นตัวเดียวกันอีก เออ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อ่าจะดันแข่งก็เอาดิมีงูไหม อ่าจัดไปดิจะดันแข่งกับกบก็เอา อ่ามีร้อยอันอะร้อยอันแปดอันก็แปดร้อยอะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
นี่ไงจึก จึกโอ้โห ยืนงงในดงงู พีเอโอ้โหพีเด ไอพีเดอาวานีไงสามกองอะยังไงเทลี่เทลี่เรียบร้อยอ่าตอนนี้ลงลิ้นไหมฮะ จึก ตายอะพีเดโอ้โหอันติ โอ้โหตายหมดไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียว เอาแล้วไงอะแต่งูมันยังตีป้อมเออตีอายด้วยงูก็ยังดี งูฉลาดมาหน่อย คือถ้ามันกดสะท้อนนี่งูตีแล้วแล้วไอตัวที่กบที่ปล่อยงูเลือดจะลดไหมผมว่าไม่น่าลดนะเพราะมัน มันไม่ใช่ตัวมันตีอะคือมันเป็นมันเป็นเลือดของ งูก็คืองูไปเลยอะไรแบบนี้เนาะไม่น่าเกี่ยว คือมันไม่สามารถ cancel การตีได้อะมันไม่น่า จะเอา damage กลับมาสะท้อนฮีโร่ที่ปล่อยได้นะผมว่า แต่เหมือนแบบ ulti เอฟ เอ อะ คือแม่งวาง ulti ไปแล้วใช่ไหมถ้ากดสะท้อนมาแม่งเข้าเข้าตัวมันเต็มๆเลย คือผมว่าแม่งอย่างเงี้ยไม่น่าเกี่ยวเลยเพราะแม่งแม่งวางไว้แล้วไงเออถ้าเป็น skill ที่มันต้อง กดอยู่อะไรแบบเนี้ยว่าไปอย่าง อ่าตอนนี้กบแทงวะเนี่ยโรบ็อกบิง อ่าเอเปกยังไงเอเอเปก <laughs> อ๋องอกใบมาขู่ไอสัตว์แบบว่าถ้าคลิกใน minimap นี่เอ้ยไอ้เหี้ยของเยอะจังวะอะไรแบบนี้ออกออกใบมาขู่ <laughs> แต่กูก็รู้ไอสัตว์ทำไมมึงมีสามอันมึงไม่เป็นดาบสามสีทำไมมึงเป็นสองสีกับหนึ่งสีอะ ไอ้เหี้ยออกใบมาขู่ก่อนเฉย ยังไงฮะอย่างงี้โอ้ยกบโซโล่ป้อมด้วยป้อมตีไหมเปิดสะท้อนโอ้ยังได้อยู่ครับ สิบเจ็ดแล้วฮะตอนนี้ยิ้มยังวะ อ่าตำนานนักฆ่า ตำนานนักฆ่าได้ปิดตำนานนักฆ่าอ๋อ สิบเจ็ดแล้วตอนนี้ดูออกเป็นกินยูโร่ฮะเมืองสายฟ้า เรียกว่าซาเคลี่เอาเลนกลางมีประเด็นทั้งสังคมยังไงเป๊ปโยไม่หนึ่งทีฮะเจอเซกโอ้โหสเกลซูมาที่ผม อ่าเป๊ปตายฮะพีเดโดดมาท้องกับสะท้อนโอ้โหอาตาลีก็ตาย ยังไงยังไงพีเดพีเดพีเดทีเดียวอือหือเกาก็วิ่งมาฮะเจอเฮกไปก่อนนี่ไง ยังไงฮะอันนี้คือตัวผมเองฮะโดดมากูมีเขียวเว้ยนี่นี่ไงนี่ไงเกามาฮะลงลิ้นเกาเอ้าไอ้เหี้ยมึง เอ้ยเหี้ยมึงเดินมาทำไม มึงไม่ลงต่อแล้ว ไอ้ห่าเดินหนีเฉยเลยมันก็สี่วิไม่ใช่เหรอวะ เอออ่าตอนนี้ก็มาพีเดพีเดพีเดตายครับ โอ้ยสิบแปดแล้วฮะกบตัวนี้เถื่อน เจโนไซด์ฮะใช่ไหม โอ้โหเนี่ย สามจุดห้ากับสี่จุดเจ็ดเจ็ด แปดจุดสอง อ่าแปดจุดสองห้าวิ เรียกว่านาน นานกับวิสเลวิสเลมันมันสองจุดห้ากับสามจุดห้าเป็นหกนานกับวิสเลอยู่สองวิ ลองเป็น จักเกาะ จักเกาะจักเกาะอ่าเป็นบนนะนี่สไตล์สตาร์สามสี่แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมึงประหยัดช่องไว้ไหนวะเขามีตั้งหกช่องออกของน่ารักจังออกของมาสองอัน อ่านี่ไงบิงไปเสกก่อนเลยผมนี่ผมเปิดให้เอ้ยฮัลโหล ฮัลโหลไม่เฟ้น ไม่เฟ้นกูตายนะเพื่อนมึงเอาดิเร็วๆอ่าไอ้ดีกบตัวนี้มาซ้อนไอ้เหี้ยไม่งั้นผมจะตายเอาไว้ยิบหาย ดีตัวนี้มาซ้อนจังหวะหลุมสองหนึ่งสามหนึ่งสบายยิ่งอยู่ได้ตั้งนาน แต่จังหวะหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันคงจะไม่ไหว อ่าโอเคสกอร์ยี่สิบแปดสามสี่ห่างกันหกตัวไม่เยอะนะ หกตัวไม่เยอะนะป้อมก็ได้ไปข้างหนึ่งเอง แต่ถ้าปล่อยเลทไปนี่งานจะงอกนะไอตัวนี้สิบแปดแล้วไป แม่งดุว่ะ อ่ามีการแอบซุ่มในป่าต้องการนะจัดไป เดี๋ยวผมดูสกอร์ตัวผมหน่อยสกอร์รวม เยสคิวสามตายห้าตัวนี้สิบแปดตัวนี้หกหนึ่งโอ้เอเปกก็คิวห้าฝั่งโน้น เอเปกคิวไปถึงเก้าครับผมเอาเก้าเก้าเองเก้าเองเจอเสกไปโอ้โหเตะ skill ก็ตายมาเก้าในคิวว่ายังไงพีเดโดนมาวิ่งดิวิ่งดิอ่าพีเดมีตัวดำยังไง พีเดพีเดหมดตัวดำมึงตาย อือหือเป๊ปก็มาโยนครับ จึกเรียบร้อย อันตีแรงจริงอือหือเจอช็อตไปครับตายครับผม โอ้ตายสี่อ่ะเหลือไอ้เป็กตัวเดียว ทำเป็นเล่น เกรียนนะเนี่ยผมว่า ทำไปทำมามันก็เกรียนอยู่อะ มันอยู่ได้ตัวละตั้งแปดวิ คือถ้าแม่งจับคนละตัวนี่สบาย ให้ตัวตี อิ่มยังวะเนี่ย อิ่มแล้วมั้ง นักฆ่าชั้นดีเอ้ายังไม่ยังไม่อิ่มอีกเหรอวะ นึกว่าอิ่มแล้วเนี่ย แต่ก็เลือกกันหน่อยหนึ่งพันกว่าพันสี่ เลือกตัวละพันกว่าทั้งนั้น โอเคผมมันยังเวลน้อยอยู่มันเกิดไวฮะยังขึ้นขึ้นไม่ได้ยังขึ้นยากอยู่ ใจเย็น ค่อยๆลอย อ่าตอนนี้เขา skill ครบฮะมาจะล่อเอเปก ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า โอ้ยสเกลก็อยู่นี่ล่อเกาเลยเสกไปตีโอ้โหโซโล่นิ่มเลยครับอืมคือเกานี่นิ่มเลยอันนี้ลงลิ้นไปฮะเอเปกตีอยู่สี่จุดเจ็ดเอ้าเดินหนี <laughs> เดินหนีเฉยเลยเฮียจับมึงตั้งนานอ่ะตายครับ หนีเสือปะพีเด <laughs> หนีเอเปกปะพีเดสัตว์ อ่ะตอนนี้ก็บอกอยู่ว่ายังไงรอดไม่รอดน่าจะรอดแล้วล่ะ อืมอ่ะวาร์ปกลับไป อ่า คนจริงเรียบร้อยได้ป้อมไปฮะ
Legion Tower.
ยังเป็นพายุ โอเค ฝั่งมันเริ่มมาว่ะ ฝั่งสกอร์ห่างอยู่สิบตัวครับเราออดีกว่า เราปักงูเป็นดงนี่ไอไอฝั่งนั้นน่าจะไม่กล้าเข้า
Building is pulling aggro, man.
แต่มันมีอาร์เทลลี่ไง อ่าตอนนี้แม่งโคฟูกับฟูขาดช่องหนึ่ง อ่าเป็นยังไงเห็นเห็นบิงหนีไหม อ่าบิงหนีมาอ่าอยู่นี่โดนนี่เป๊ป อ่ามันยังมีวอลสเกลฮะ อืมมาในที่ยิงนะชุดเดียวโอ้โหดีมีพายุช่วยครับ อ่ะผมก็มีเหี่ยวอยู่ด้วยนะตัวผม บิงเข้าป่าแล้วเข้ากลับบ้าน เอาว่ะโอ้เอเปกเอเปกมาเจอลงลิ้นไปฮะยังไงยังไงโอเซ็ก <laughs> ไม่ได้เดินเอเปกไม่ได้เดิน
Brutal.
คือเป็นกบไม่ยังเดินได้ก็ต่อนหนึ่งใช่ไหม <laughs> กระโดด อ่ะนี่ไงเทลลี่อะเทลลี่ โอ้โห
Boss around here.
โซโล่นิ่ม คือสายฟ้ามัน slow ด้วยเหรอวะ นี่ไงบิงมาเฮกเฮกเป๊ปฮะลงลิ้นพีเดแล้วก็เอามากดเขียวไปปักงูนี่ไงปักสองอันเลยสเกลเรียบร้อยโอ้โหเก็บไปสองอันตัวนี้ เก็บไปสี่ฮะโอ้โหต่อเนื่องสี่ตัว ห้าตัวฮะโอ้โหอันนายไปแล้ว สกอร์ยี่สิบหกครับอันนายแล้วอิมได้ไหมน่าจะอิมแล้วล่ะ อ้าวเรื่อง คาล้างเบาผ่าน
Handle
<laughs> ขอนแล้วอะไรกันไม่แตกเลยโอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมาใครอยากเห็นฮีโร่ตัวไหนก็
Got
request มาครับผมไปนะครับ